อันนี้คือนุชลองแล้ว นุชว่าเออ โอเค ง่าย จะบอกเลยนะว่ามันจะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หาวิธีแบบม้วนง่ายๆ และอันนี้คือลองม้วนไปแล้วนะคะ นุชก็คือไม่ได้แบ่งผมเลยก็คือสาวผมยาวนะคะ แต่ก็คือแนะนำว่าผมมันหมาดนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่านุชทำยังไงนะคะ แล้วคือมันม้วนง่ายไหม ก็ตอนแรกก็งงๆนะ อ่ะ ถ้าเป็นด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายให้คว่ำลงนะคะ ส่วนด้านขวาให้หงายมันขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นม้วนออก ส่วนถ้าเราอยากได้ม้วนเข้า ด้านซ้ายจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ คือหงายขึ้น ส่วนด้านขวาอยากให้มันม้วนเข้าก็คือคว่ำลงนะคะ ถ้าจะเอาม้วนงอก ม้วนงอก ม้วนออกง่ายๆเลยนะคะ ด้านนี้ ก็คือต้องตั้งค่ะ แล้วก็เอียงนิดนึงนะคะ อันนี้คือนุชลองแล้วเออ ง่าย ไม่ต้องแบ่งผมก็ได้วะ แต่มันจะได้แบบลอนอ่อนๆเลยนะ แบบไม่แน่นมากนะคะ อันนี้คือเหมือนแบบได้แค่ปลายๆนะ อันนี้คือนุชแบบทำปลายๆเลยนะ มันก็จะเมื่อยนิดนึงนะคะ อันนี้คือลองแบบว่าไม่แบ่งผมเลย ข้างหน้าสั้นๆนะคะ จะยากนิดนึงนะ ส่วนไอเนี้ยเราก็จับๆไปเลย อันนี้คือนุชลองแล้ว นุชว่าเออ โอเค ง่าย จะบอกเลยนะว่ามันจะไม่ค่อยแน่น มันเป็นแค่เหมือนปลายสะบัดสะบัดเท่านั้นนะคะ อ่ะ เห็นปะ คือแบบ โอเคค่ะ คือง่ายขึ้นค่ะ ง่ายขึ้นเยอะนะคะ อ่ะ ด้านหลังนะคะ อ่ะ เนี่ย เฮ้ย เออแก มันได้ มันได้ค่ะ มา ส่วนด้านนี้นะคะ นุชก็คือจะทำอย่างนี้ คือนุชลองเว้ย ลองเมื่อกี้นะคะ อ่ะ แต่ด้านสั้นๆนะบอกเลยนะว่าสั้นๆน่ะจะยากนิดนึง ต้องเอียงหัวเว้ย ต้องเอียงหัวนิดนึง เพื่อให้ลมมันดูดง่ายๆนะคะ อันนี้คือทำแบบง่ายๆเลยนะ ทำไมถึงแนะนำว่าให้ทำตอนผมหมาดรู้ป่ะมันดีกว่าเยอะ อ่ะเอาแค่นี้พอเพราะว่านุชม้วนไปแล้วนะคะคราวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวหันหลังให้ดู นะคะ อันนี้คือน้อยๆนะข้างหลังคือแบบไม่ค่อยถนัดนะคะก็จะไม่ค่อยได้ทำมากอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ คือแก มันง่ายสุดแล้วที่ฉันลองมาโดยที่แบบไม่ต้องแบ่งผมถึงบอกแล้วไงว่ามันเหมาะกับสาวผมยาวแล้วก็เมื่อกี้ที่นุชใช้อ่ะนุชใช้ความร้อนกลางตลอดเลยนะคะนุชจะไม่ได้เร่งแรงนะคะ นุชจะใช้ลมกลางนุชจะใช้ความร้อนกลางแล้วก็เร่งเร่งสุดแบบนี้นะคะส่วนถ้านุชทำให้ลูกค้านะคะนุชจะปรับเป็นร้อนสุดแล้วก็เริ่มด้วยการลมกลางนะคะแล้วก็ลมแรงนะคะ อ่ะพอผมเริ่มแห้งมันก็จะปรับมานี้นะคะพอเราต้องการล็อกลอนสุดนะคะเราก็จะใช้ลมเย็นแล้วก็เป่าลมแรงแล้วก็ลมกลางนะคะเป็นการล็อกลอนล็อกลอนผมให้มันแน่นขึ้นนะคะแต่อันนี้คือลองทำเองไว้แกฉันก็แบบ เออลองดูหน่อยดีคือลอนอ่อนๆจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมนุชได้บอกเลยนะว่านุชตัด layer ไว้แล้วนะคะด้วยการตัดผมเองนะคะ ผมถ้าจะให้แบบว่าม้วนสวยๆนะคะผมควรจะไล่ระดับ layer ของผม layer ของผมคือไล่ระดับชั้นของเส้นผมนั่นเองนะคะไม่ใช่เป็นผมที่แบบตรงเท่ากันทื่อๆนะคะผมที่ไล่ระดับคือผมที่มีระดับ สั้นไปหายาวนะคะจะกี่ชั้นก็แล้วแต่แต่ต้องมีการไล่ระดับเส้นผมนะคะแล้วเวลาม้วนผมออกมาคือแกมันจะสวยเฟ้ยเออมันจะดูดีอันนี้คือลอนน้อยๆเลยนะ ลอนน้อยๆเลยแต่ถ้าอยากให้ลอนแน่นๆนะแนะนำว่าแบ่งผมนะคะแบ่งผมให้แบบเป็นช่อเล็กๆเพราะว่าลมมันจะดูดผมได้ค่อนข้างน้อยอ้อแล้วก็บางคนที่ถามว่าเฮ้ยที่มีควันออกคือยังไงคือนุชจะบอกว่า มันเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็ไดของแต่ละคนความร้อนไม่เท่ากันนะคะอยู่ที่ว่าความร้อนเท่าไหร่ถ้าไรถ้าไดเราอะความร้อนมันเยอะเราก็ใช้แค่ความร้อนระดับกลางก็พอนะคะนุชถึงบอกว่าให้ใช้สามระดับด้วยกันนะคะอย่าใช้ร้อนสุดจนถึงขนาดจบงานนะคะเราควรใช้ร้อนสุด เพื่อเป็นการล็อกเส้นผมให้มันเป็นลอนพอเริ่มเป็นลอนแล้วให้ใช้ความร้อนระดับกลางจากนั้นพอเราต้องการที่จะซ้ำลอนให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือใช้ลมเย็นห้ามใช้ลมร้อนจนสุด จนแบบจนจบช่อหนึ่งนะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่เราทิ้งไว้นานทำให้ปลายผมยิ่งแห้ง ผมก็จะยิ่งกรอบนะคะ เราจะไม่แนะนำให้ใช้ความร้อนระดับเดียวจนจบหนึ่งช่อนะคะ เราก็จะสังเกตดูอ่าร้อนได้แล้วเออปรับความร้อนให้มันลงมานะคะ แล้วก็ใช้ลมเย็นล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แหละถึงบอกว่าเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้สังเกตการทำงานของเราด้วยนะคะ ถ้าเราทำผมให้กับลูกค้าแล้วควันออกคิดดูว่าลูกค้าจะตกใจแค่ไหนสำหรับผมเราเนี่ยแค่ควันออกเราก็ตกใจแล้วใช่ป่ะเออแต่เขาเนี่ย นั่นแหละเทคนิคที่นุชบอกนะคะ คือใช้ความร้อนระดับสูงก่อนสูงเสร็จแล้วก็มาล็อกเป็นกลาง กลางเสร็จแล้วก็เป็นล็อกเย็นนะคะลอนมันก็จะได้แน่นขึ้นแล้วก็มันจะไม่มีควันออกด้วย ถ้าเราใช้งานไปนานๆ เพราะว่าความร้อนสุดถ้าเราใช้ไปนานๆอ่ะ มันมีควันขึ้นแน่นอนมันเหมือนกันหนีบผมมันก็จะมีควันใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราใช้ร้อนเยอะๆเนี่ยปลายผมเนี่ยมันโดนม้วนนานๆอย่างเงี้ยค้างไว้อย่างเงี้ยโดนความร้อนตลอดเนี่ยคือปลายผมแห้งแน่นอนนะคะ ถึงบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้ความร้อนระดับสุดตลอดจนจบหนึ่งลอนนะคะ นั่นแหละทำตามเทคนิคที่นุชบอกนะคะ ทดลองทำหัวตัวเองก่อน แล้วถ้ามันโอเค ค่อยทำให้กับลูกค้านะคะ ลองกับหัวตัวเองก่อน หรือว่าถ้าอยากจะลองกับหัวลูกค้า ลองสักช่อหนึ่งที่มัน ไม่ได้แบบหนามากนะคะ แล้วก็ลองใช้ดูนั่นแหละ การที่มันมีควันมันไม่ไม่ไม่ผิดหรอก แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะคะ คือความร้อนมันสูง และอันนี้มันเป็นยางซิลิโคน มันเป็นพลาสติกอะพูดง่ายๆเลยอะโดนความร้อนเยอะๆ มันก็จะมีการหลอมละลายหรือว่ามีปฏิกิริยาของมัน มันก็จะมีควันถูกต้องไหมเออ นั่นแหละ คือแนะนำให้ใช้ตามที่นุชบอกนะคะ มันจะใช้ได้แน่นอน มันจะแบบไม่ได้ละละลายเหลวไหม้ขนาดนั้น แต่คืออาจจะไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้ทำตามที่นุชบอกนะ เพราะอะไร มันคือยางซิลิโคนเธอ มันเป็นพลาสติกนั่นเอง เข้าใจไหม มันไม่ได้แบบทนความร้อนเยอะๆได้นะคะ แนะนำให้ใช้เทคนิคเทคนิคแบบนุชนั่นเองนะคะ พูดผิดพูดถูกแล้ววันนี้เดี๋ยว คือไอ้ที่พูดผิดพูดถูกนี่คือเดี๋ยวจะรีบทำงานไง เดี๋ยวลูกค้าจะมาต้องรีบอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลย แต่ลอนอ่อนๆแบบนี้บอกเลยนะว่าอยู่ได้ไม่ทนอยู่ได้ไม่ทั้งวันนะคะ ถ้าอยากได้ลอนแน่นๆก็ต้องแบ่งผมให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวจับลอนนะคะ แล้วก็ใส่โฟมหรืออัดสเปรย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่นุชเนี่ยวันเนี้ย ใส่แค่อาหารผม แล้วก็ ใช้ตัวม้วนอันนี้นะคะ เพราะเราไม่ต้องการลอนที่แน่น เราต้องการปลายผมที่สะบัดสะบัดเท่านั้นอ่ะ ผมอย่าลืมนะคะ ไปตัดไล่ระดับนะคะ ไล่ layer นะคะ ตัดไล่ระดับเส้นผมนิดนึง แล้วเวลาม้วนมันจะออกมาสวยจ้ะเธอจ๋า มันจะออกมาสวยจ้ะเธอเห็นไหม ยังได้อยู่เนี่ย พอมันไล่ระดับปุ๊บอะคือมันจะสวยไง เออเนี่ยเห็นปะ ฉันเป็นสาวผมยาวแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนฉันผมสั้นมากนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นผมยาวแล้วนะคะ เวลาม้วนมันก็จะสวยๆนิดนึง ถ้าใครอยากจะม้วนผมแล้วมันสวยดูเป็นสาวแบบ เรียบร้อยนะคะ น่ารักน่ารักก็มึงกรุณาไว้ผมยาวนะคะ แล้วก็เซตทรงนิดนึง คือต้องบอกว่ายุคสมัยเนี้ยมึงเขาไม่เน้นผมตรงดิ่งกันแล้ว เขาเน้นผมตรงที่แบบ เขาเน้นผมที่แบบมี volume นะคะ โคนไม่แบน ผมดูมีเนื้อผมคือแบบ ไม่ใช่อะไรที่แบบเซตมาแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือเขาชอบยุ่งๆอ่ะ ยุ่งๆแบบตื่นนอนมาสวย แต่ตื่นนอนมาสวยคือสภาพผมที่ไม่ยุ่งนะ คือสภาพผมที่แบบคือมันแบบเออสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่แบบผมตรงเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็จะง่ายๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉันก็ยืดแค่โคนค่ะ แล้วก็ปลายผมก็คือไม่ยืดแล้ว เอาไว้แบบม้วนมั่งหนีบบ้าง ให้มันงุ้มบ้าง แล้วแต่อะไรนะคะ แล้วก็โคนผมเห็นนุชของนุชนะ มันจะไม่ได้เบไม่ได้แบน มันจะยกโคนเว้ย เออ แล้วก็แนะนำนะคะ ใครที่ แสกผมด้านเดียวตลอดนะคะ แนะนำว่ากรุณาเปลี่ยนด้านแสกบ้างนะคะ บางคนแสกกลางตลอดชีวิต มีไหมไม่ใช่กลางแล้ว อ่ะ สมมตินะ บางคนแสกกลางตลอดชีวิตใช่ไหม มันก็จะแบนอย่างเงี้ย มันก็จะแบนอย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นหัวแบน แนะนำว่าเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งมึงเปลี่ยนทีค่ะ มึงก็เป็นแสกข้างบ้างนะคะ แสกข้างซ้ายหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน แสกข้างขวาหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน พอครบแล้วมึงก็กลับมาแสกกลางค่ะ เพื่อจะไม่ให้โคนผมมันล้มนะคะ เพื่อให้ผมเราอ่ะมันจะไปทางไหนก็ได้ ไม่ใช่แบบว่าล็อกเป๊ะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญโคนผมมันจะไม่ล้ม มันจะไม่แบนหัวเราจะไม่แบนเว้ย เนี่ยโคนผมมันจะไม่แบน มันจะไปทางไหนก็ได้ เห็นไหม ดีกว่าเยอะ อย่าไปชินว่าเฮ้ยฉันแสกนี้มาตลอดเลย ฉันก็แสกเหมือนเดิมเหมือนเดิม นั่นแหละมันทำให้หัวเราแบน โคนผมมันลีบ มันแบนแล้วมันก็คือไม่สวยนั่นเองนะคะ กรุณาเปลี่ยนแสกกันทุกเดือนนะจ๊ะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ ก่อนที่เธอจะมาเสียใจตรงที่ว่า หัวแบนราบอย่างเงี้ย มึงเข้าใจปะ หัวแบนราบอย่างเงี้ย คือผมรีบแบนติดหนังหัวเงี้ย คือมึงไม่ชอบ เข้าใจไหม ต่อไปอ่ะ พออายุเยอะขึ้นอ่ะ คุณเธอจะไม่ชอบกันหรอก ต่อไปคุณเธอจะชอบแบบโคนผมที่แบบพองๆนิดนึง คือมีเนื้อผมนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันจะดีกว่าเว้ย เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ มันไม่แบนเว้ย เออเงี้ย โอเค กรุณาเปลี่ยนแสกทรงผมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ม้วนเข้าม้วนออกง่ายๆ สอนแล้วนะ เพราะกูก็ลองมาเมื่อกี้ว่ากูจะต้องม้วนยังไงวะ ให้แบบง่ายที่สุด ให้ลูกค้าซื้อไปแล้วแบบสามารถใช้งานง่าย อันนี้คือเมื่อเช้ากูทำสีผมลูกค้านะ แล้วกูก็ต้องใส่เอี๊ยมนะ ชุดข้างในก็ นี่นะคะ ยีนนะคะ อันนี้คือใส่เอียมนะคะทำสีผมให้กับลูกค้านะคะ แล้วเดี๋ยวอีกคิวนึงก็จะเป็นสระไดร์นะคะ กันเสื้อผ้าเปื้อนนะคะ นั่นแหละ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็ ทดลองใช้ตัวนี้ให้ถนัดนะคะ ให้ชินนะคะ แล้วจะรู้ว่า เฮ้ย ชีวิตแม่งง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ยอย่าลืมนะ ไปไล่ระดับเส้นผมด้วยนะคะ แล้วจะทำให้การม้วนผมของเรามันง่ายขึ้น แล้วก็มันดูเป็นชั้นๆ มันดูสวยเว้ย โอเค ใครที่ใช้งานไม่เป็นนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ใครที่สงสัยก็ทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ เหมาะกับปากไดร์ขนาดแค่ ห้าจุดห้าcm เท่านั้น ถ้าปากกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้ไม่สามารถใส่ได้นะคะ มันได้แค่ ห้าจุดห้าcm เท่านั้นนะ สวมไปเลยนะคะ ใครที่ทักมาถามว่าใส่ได้กับไดร์ทุกรุ่นไหม กรุณาแนะนำว่าไปวัดปากไดร์ของคุณนะคะ ถ้าเกินขนาด ห้าจุดห้าcm ไม่ต้องสั่งไปนะคะ เพราะว่ามันใส่ไม่ได้ แล้วก็ปากไดร์ต้องมีความยาวนิดนึงนะคะ ถ้าสั้นนะ อาจจะหลุดได้เวลาตอนใช้นะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็จะสวยแล้วสวยทำงานได้แล้วนะคะ ก็แบบ เป็นสาวผมลอนนิดนึงน้อยๆอ่อนๆนะคะ <laughs> ทำให้ผู้ชายหลงได้ยังหลงผิดอะไรเงี้ย <laughs> ไปละทำงานเพื่อน